ดวงโดยรวมท่านที่เกิดวัน พฤหัสบดี ความหมายมีดังนี้ครับ ภาพรวมวันนี้ วันนี้ชาววันพฤหัสบดีจะเหมือนได้นั่ง time machine ไปในยุคที่ทุกอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยครับ ทุกเรื่องที่เข้ามาจะถูกจัดการอย่างเป็นระบบและลงตัวเป็นวันที่เหมาะกับการวางแผนระยะยาว การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หรือให้คำปรึกษาคนอื่น เพราะคุณจะมีความคิดที่ลึกซึ้งและรอบด้านกว่าปกติ การงาน งานวันนี้จะราบรื่นมากครับ ถ้ามีงานที่ต้องใช้ความละเอียดรอบคอบหรือต้องทำเอกสารสำคัญวันนี้ และคือวันของคุณหัวหน้าจะเชื่อมั่นในตัวคุณมากขึ้น และอาจจะมีโอกาสได้ทำโปรเจกต์ที่สำคัญถ้าใครที่กำลังมองหาคอร์สเรียนเพิ่มพูนทักษะ หรืออยากจะเปลี่ยนสายงานลองเริ่มศึกษาดูได้เลยครับ มีโอกาสที่จะได้เจอกับช่องทางที่น่าสนใจ การเงิน การเงินอยู่ในเกณฑ์ที่มั่นคงครับ รายรับเข้ามาอย่างสม่ำเสมอ แต่ก็ยังไม่มีลาภลอยเข้ามาให้ตื่นเต้นเท่าไหร่ ถ้าคิดจะลงทุนอะไรวันนี้ เหมาะกับการลงทุนในระยะยาว ที่เน้นความมั่นคงมากกว่าการเสี่ยงโชคครับ และระวังเรื่องการใช้จ่ายตามอารมณ์ด้วยนะ อาจจะทำให้เงินเก็บร่อยหรอได้ง่ายๆ ความรัก คนโสด วันนี้คุณอาจจะยังไม่เจอคนที่เข้ามาแบบหวือหวา แต่จะมีความสัมพันธ์ที่พัฒนามาจากความรู้สึกดีๆ ที่มีให้กันแบบค่อยเป็นค่อยไปลองเปิดใจให้คนที่เข้ามาแบบเนิบๆดูบ้าง อาจจะเจอคนที่ใช่ในแบบที่คุณไม่เคยคาดคิด คนมีคู่ ความสัมพันธ์จะมีความเข้าใจกันมากขึ้นกว่าเดิมครับทั้งคุณ และคู่จะรู้สึกถึงความอบอุ่น และมั่นคงในความสัมพันธ์ลองหาเวลาพูดคุยเรื่องอนาคต หรือเรื่องที่อยากทำร่วมกันดู จะช่วยกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น สุขภาพ สุขภาพวันนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ต้องดูแลเป็นพิเศษครับ ระวังเรื่องอาการปวดหลังหรือปวดไหล่จากการนั่งทำงานนานๆลองหาเวลาลุกขึ้น มายืดเส้นยืดสายบ้างนะครับ และระวังเรื่องการกินอาหารไม่ตรงเวลาที่อาจจะทำให้ปวดท้องได้ง่ายๆ เลขมงคล เลขห้า แปด เก้า เลขพวกนี้จะช่วยเสริมดวงให้คุณในวันนี้ครับไม่ว่าจะเป็นการเจรจาการเดินทางหรือการตัดสินใจที่สำคัญลองนำไปปรับใช้ดูนะ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร